สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนบ่ายนะคะ ทุกท่าน สวัสดีตอนบ่ายค่ะ มากินข้าวนำกันจ้าทุกคนค่ะ มากินข้าวนำกันเด้อ มาเบิ่งกินข้าวจานจีเจียนกินกี่นาทีมากินข้าวนำกันจ้า มาเด้อมาเด้อ กินข้าวตอนเที่ยงค่ะ กินข้าวตอนเที่ยง เที่ยงกว่าแล้วล่ะ มื้อนี้บ่ทันได้กินข้าวเที่ยงค่ะ มื้อนี้บ่ทันกินข้าวเที่ยงเลยมากินข้าวนำกันเด้อค่ะ มาแซ่บนำกันจ้า มาแซ่บนำกันเด้อ มื้อนี้มีข้าวเที่ยงเด้อค่ะ มีข้าวเที่ยง กินข้าวเที่ยงเด้อ กินข้าวเที่ยงนำกันจ้า ของกินหลายอย่างอยู่มื้อนี้มา กล้วยก็มีเด้อค่ะ กล้วย ของหวานก็มี อ่า มีขนมทองหยอดเนาะ อ่า อ่า มีสาเกเชื่อม มีทองหยอดเนาะ มาอยากกินตำส้มเด้อมื้อนี้อยากกินตำส้ม อันนี้ก็ไก่ล้วนเด้อค่ะพี่น้องนี่ไก่ล้วน อันนี้ก็แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาดุกเด้อค่ะ อันนี้ไก่ล้วนค่ะ ไก่ไก่รวนนะคะ อัน ของกินหลายอย่างอยู่กินผู้เดียว น้ำลายไหลค่ะ ทุกคน น้ำลายไหลมื้อนี้อยากกินตำส้มแห้งๆค่ะ ส้มตำเนาะ น้ำลายไหลเด้อค่ะ น้ำลายไหลมากินนำกันเด้อทุกคนจ้า อืม เห็นบ่เห็นชัดบ่อันนี้ อันนี้จานผักนี่ จานผัก ยอดกฐินไปเก็บมาเหี่ยวเบิดเหรอบ่ได้บ่ได้อันบ่ได้อัน ล้างไว้ ไปวางไว้ลมมันพัด อืม ส้มตำยายไก่แซ่บๆเด้อ อืมอยากกินขนมเส้นเด้อมื้อนี้ กินตำส้มกับไก่ล้วนเด้อ อันนี้เนื้อไก่ล้วน แก้มเผ็ด อันนี้ยอดกฐิน มาเบิ่งกันว่าอั่นกินข้าวสิเบิดจักนาที ตำส้มแซ่บๆไหมพี่น้องจ๋าตำส้มปลาร้าเนาะ อันนี้ก็แกงหน่อไม้ส้ม แกงหน่อไม้ส้มแซ่บๆ แซ่บหลายค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้ขนมเส้นแก้เผ็ดได้ แกงส้มก็แซ่บ แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาดุกเนาะ อืม มันคำยังไง แซ่บแห้งค่ะ มาเด้อเพื่อนๆมากินข้าวกับน้ำแนมยายไก่ค่ะ อืมทำไมมันแซ่บ บะเขือเทศราชินี อันนี้ยอดผักตบชวาลวกแล้ว อืม อันนี้ก็เจ็บเขียวมันจะมีอย่าง เจ็บเขียว อืม เคยกินแต่ดิบมาลวกกินบางมันจะมีเมือก มันจะมีเมือก ตำส้มก็แซ่บแซ่บ เสียดายจะกินผู้เดียว อืม แซ่บหลาย แกงหน่อไม้สดอุ้มอุ่นห่อนๆใส่ปลาดุกสดน้ำ แต่แม่มันแซ่บแฮง มากินข้าวน้ำกันค่ะกินขนมเส้นเด้อมื้อนี้ บ่ได้กินขนมเส้นกับตำส้มดุนน่ะเด้เนาะ อืม จิ้มเข้าไป มะเขือเทศ มะเขือเทศราชินี ใส่น้อยเห็ดต้นปลาแดกอยู่ใส่น้อยต้นปลาแดกปลาร้าปลากระดีเนี่ย ยายไก่ลองใส่ปลาร้าปลากระดีดู อยากจะกินปลาร้าปลากระดี ใส่ไปตัวหนึ่งอืม อืม หอมหอม กินปลาร้าปลากระดีปลาร้าเก่า เขามักได้ ได้ดนอยู่ มีพยาธิบ่เนาะ ปลาร้าปลากระดีเนาะ อันนี้ไก่ล้วนเด้อค่ะพี่น้องไก่ล้วน ไก่ล้วนล้วนกินกับหมา มื้อนั้นล้วนสามตัวบ่ทันได้เบิดอยู่ให้หมากินเบิดล่ะเหลือเหลือหลายอยู่ มาเบิ่งมาเบิ่งว่าอันยายไก่สิกินข้าว กินได้จักนาที แซ่บหลาย เสียดายแต่บ่มีหมู่กินมาเด้อค่ะมาเด้อมากินข้าวนำยายไก่เด้อค่ะ แซ่บแซ่บ อยากมีหมู่กิน ตำส้ม อืม อันนี้เมือกมันมีประโยชน์เด้อค่ะนี่เมือกเมือกผักเนี่ยเมือกผักกระเจี๊ยบ อันนี้ก็จะเป็นอันดอกดอกก้านจองเนาะดอกผักตบชวาเนาะ อันนี้ก็ไก่ล้วน กินผู้เดียวใส่มือโลด บ่มีไผว่า กินกินผู้เดียว ท่านกินกินหลายคนใส่มือมันน่าเกลียด เขาสิรังเกียจ กินผู้เดียวใส่มือบ่มีเคยว่าเฮาดอกเนาะกินไปโลด ไก่ล้วนแก้เผ็ด แซ่บหลาย อันนี้ก็อันนี้ก็ฮ้อนอันนี้ก็เผ็ดอืมมันแม่นบ่เนาะแต่ว่ามันแซ่บ แกงหน่อไม้ อืมอย่างแซ่บเลยพี่น้อง แซ่บอีหลี บ่ได้แซ่บเล่นๆเด้แซ่บอีหลี บ่ได้กินแบบนี้โดนแล้ว ขนมเส้น ข้าวปุ้นเนาะข้าวปุ้นเขาเอิ้นข้าวปุ้นติ อืม แก้เผ็ด แต่กินตำส้มแก้เผ็ด มันแซ่บ อืมติดมือ ไก่ล้วน ไก่ล้วนแก้เผ็ด อืมแซ่บ อยากมีหมูกินเด้อมีหมูกินมันจังแซ่บกินผู้เดียว กินผู้เดียวก็แซ่บอยู่ตำแซ่บก็คือแซ่บ อืม ยอดกฐิน อันนี้ฟักมันอันนี้ฟักมันฟักหน่อยๆอันนี้ยอดมัน กินหลายนาทีเด่น กินหลายนาทีแล้ว กินแกงหน่อไม้ก่อนที่ตักปลาดุกมากินกัน อันนี้ปลาดุกเด้อ ปลาดุกแซ่บๆ แกงปลาดุก แกงปลาดุกก็ข้าวปุ้นเนาะ ใกล้ๆแกงเองเด้อค่ะแซ่บๆแกงปลาดุกใส่หน่อไม้เปรี้ยวเด้อ ใส่มือโลดกินผู้เดียว แซ่บหลาย กินปลาดุกระวังตะก้าง เดี๋ยวจะได้ไปโรงพยาบาล เพราะว่าก้างติดคอ ระวังก้างก้างมันคมก้างมันแหลม ปลาดุกนี่สร้างก้างอย่างเดียวล่ะ ก้างมันคันติดคอน่ะก็ต้องไปโรงพยาบาล <laughs> แมวก็เอาบ่ออก สมัยก่อนบ้านนอกอันก้างติดคอเนาะผู้เฒ่าเนาะเอาก้างเอาเอาแมวขวดออกเนาะ เอาแมวเอาเอาจับแมวขวดออกมันก็บ่ออกดอก แซ่บแซ่บเด้อค่ะพี่น้อง กินได้สิบสองนาทีเหรอตัวนี้ แซ่บหลาย ตำส้มก็แซ่บ แกงหน่อไม้ก็แซ่บ มีแต่แนวแซ่บๆใส่มือโลดกินผู้เดียว แซ่บแห้งค่ะแซ่บแห้ง ปลาดุกปลาดุกกับแกงหน่อไม้ส้ม กินปลา อืม แซ่บคักเด้อค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นะคะ กดไลค์กดแชร์เนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆมาจะได้มาดูยายไก่กินข้าว แซ่บหลายกินผู้เดียวใส่มือสิล่ะค่ะ ท่านกินหลายคนใส่มือบ่ได้ดอกมันน่าเกลียด อาหารบ้านๆอืม ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมบ๊ายบาย